สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้พบกันอีกเช่นเคย กับรายการสอนตัดผมฟรี วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย เดี๋ยวถามลูกค้าก่อนจะตัดทรงอะไรครับลูกค้า
ค่ะ ทรงบ๊อบค่ะ
บ๊อบเหรอ
จ้ะ
ไม่เบื่อเหรอ
<chuckles>
ตัดมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเบื่อ
ก็เอาบ๊อบแปลกๆสิ
บ๊ อบตัดมาตั้งแต่ ใส่กระโปรงในโรงเรียนอะ ตอนนี้ก็ผมสองสีแล้วแล้วยังอยากจะตัดอีกใช่ไหม
จะเป็นสามสี
สามสีแล้วก็ดูดิสามสีไป บ๊อบอะไรดีบ๊อบทุยบ๊อบเทเอาเทนิดๆเทหน่อยๆ
นิดๆค่ะ
ทำไมไม่เอามากๆอ่ะ
เอาทุยหน่อยพอ
a lot of
นะ ตามใจช่างเลย
โอ้ยยกพลาให้ช่างอีกจบกัน โอเคครับ จับอะไรจับบิดบิดเลยบิดนะครับจับบิด บิด บิดนี้ แล้วก็ตัดเลยไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงเยอะเสียเวลา ตัดเอาทุยก่อน เสร็จแล้วเราก็ตัด มองเห็นไหม ดูนะดูให้ทัน แบ่งผมน้อยชั้นนะ ยกขึ้น ตัด ยกขึ้นแล้วตัดเลย เพื่อไม่ได้ทุยกลาง แบ่งเลย ยกขึ้นตัด ยกขึ้นเลย45 องศาก็พอนะ อันที่สองไม่ต้องสูง นะ ได้ความทุยมาแล้วเรียบร้อย เช็คดูซ้ายขวาเท่ากันไหมเนี่ย รู้สึกว่าข้างขวา ข้างซ้ายจะยาวกว่านิดนึง เดี๋ยวดูโอเคเท่าแล้ว ลากลงมาเลยเนี่ย45 องศา ตัดไปเลย ตัดรอบเดียวมันไม่หมดก็ต้องตัดสองรอบ ลากมา แบ่งออกมาเลยเอาไวๆ ไวๆ บีข้ามหูมาเลยนะ ข้ามหูมา บีข้ามหูมาแล้วก็ตัด ให้มันเทไปหน่อยเทลงไปทะเลเลย ชั้นที่สองก็เหมือนกัน ลากมา ลากมัน ทัดหูมันก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ยากเลยทัดหูมาเลย ทัดหูมาเลยนะ ตัดเล็มๆออก ประมาณนี้พอไหมความยาว
ได้ค่ะได้
ได้ใช่ไหม ไม่หวงผมสักหน่อยเหรอ
อืม
ไม่หวงผมเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ๋อได้
<laughs> ตัดเลย ยกขึ้น ตัดเลย ลากลงมา คือเราตัดแบบ advance หรือว่ารู้ทรงแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป แต่งผม ทีละชั้นทีละชั้น ตัดแล้วนะครับแต่นั้นมันนักเรียน เรียนที่โรงเรียนแต่ถ้าเราทำงานแล้วเนี่ย เราก็ ลากตัดลากตัดเลยมันจะง่าย วิธีตัดผมอะทรงบ๊อบอะไร บ๊อบเทบ๊อบทุยมี 20,000 วิธีนะ แต่ช่างใหญ่ใช้วิธีที่ 99นะ เอาแบบสอนง่ายๆลากมาตัดเลย ลากมาเนี่ยตัด 4-5 องศาโน้มมันหลังเนี่ยตัดเลย หวีลาวสีเสยมาหลังบ้านเลยนะ ตัดเลย ไม่ได้ตัดผมมากี่ปีครับเนี่ยกี่เดือน
อืม หลายเดือนแล้วมาก
หลายเดือนแล้วตัดสัก9 เดือน12 เดือน
นานๆจะเข้าที
ไม่ชอบถูกโลกกับช่างใช่ไหมหรือไง
นาน
ไม่ชอบตัดผม
เพราะว่าเสื้อผมโดยมากมันจะเป็นแบบ ฟุ้งๆอ่ะ
มันก็ฟุ้งอยู่แล้วผมลูกค้าอยากส่งไง ถ้ามันไม่ได้ทรงก็จะฟุ้งหนักกว่าเก่าอีก ฟุ้งกระจายแสกข้างไหนครับเนี่ย
หรือมากเสย
โอเค
แต่มันก็จะไปเขาเอง
ถ้างั้นเราแสกหาความยาวหาตำแหน่งก่อน ดึงดู ข้างหน้าผมจะสไลด์ขึ้นมาสักหน่อยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าจะเปียเอาเปียสักหน่อยไหมแสกไหม ผมจะได้สไลด์ปัดสวยๆให้
อืม
หรือชอบถ้ายังชอบเสืออยู่ผมก็จะตัดสไลด์แค่ประมาณปลายจมูกก็พอหรือว่าปลายริมฝีปากก็ได้
อ่า
เอาแบบไหน
เสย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 
เอาสวยๆ โอเค
จนว่าจะเสย
ลากลงมาเลยเดี๋ยวลากลงมา ตัดประมาณนี้ ประมาณทัก ใต้คางแล้วกันนะตัด point cutting มัน ถ้าเรา ตัดสั้นมากเดี๋ยวมันความเทข้างๆจะหาย เราต้องเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ให้มันยาวๆนะ อันนี้ ประมาณนี้ ถ้ามันยาวล้อมแหลมล้อมแหลมเนี่ยนะ ยาวล้อมแหลมล้อมแหลมแล้วก็ตัดตรงๆไปเลยนะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ปับเส้นนึงก็ตัด
แล้วแต่ก่อนแค่นั้นน่ะไม่กี่เดือนมาเนี่ยคือเดินตัวเอียงอ่ะ
เดินตัวเอียง
ตัวเอียงเลย
ทำไมเดินไม่ตรงอ่ะ
ก็นั่นแหละที่ปวดปวดปวดแบบว่าปวดมากแล้วก็ร้าวลงขาประมาณนี้ แล้วทุกวันทุกเดือน2 เดือนก็ต้องไปหาหมอ
ครับ นี่เราก็ ยกขึ้นเลย กดแล้วตัด กดแล้วตัด มีลากไปข้างหลังกัน ยกขึ้น ตัดไปปลายนิดนึง ยกขึ้นตัด คือการตัดบ๊อบเทบ๊อบทุยมันต้องมีการ layer นะ จะ layer มาก layer น้อย จะสไลด์มากสไลด์น้อยขึ้นอยู่ที่หน้างาน เนื้อผมเป็นหลักนะครับ ดูกระโหลกศีรษะลูกค้าด้วยดูความหนาแน่น ของเส้นผมลูกค้าด้วยนะครับควรจะสไลด์ออกเท่าไหร่ เรียนให้เยอะฝึกให้มาก ไม่ใช่ตัดไปลุ้นไปเหมือนซื้อหวยนะ อยากจะถูกหวยอยู่นั่นน่ะขยันซื้อจริง เห็นไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย ทุยกลางแค่นี้ก็พอ นะ ทีนี้เราก็มาอะไร เราก็มาเป่าดู ลักทรงเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ตัดยากไหมมันไม่ได้ยากหรอก เราต้องรู้ใจมันเฉย เพราะอะไรมันชอบบิดตัวมันชอบ เบี้ยวชอบเกณฑ์นะ แล้วก็ไม่ยากเลย ใส่ปัตตาเลี่ยนกรีดเลย คว่ำไปเรื่องกรีดลากลงเรียกว่า clipper เนี่ยตัดเนี่ย หวีลงมา หวีลงมาแล้วก็ตัด คว่ำไปเรื่อยๆกรีดลากลง เห็นไหมประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านข้างมันก็บิดตัวใช่ไหมเนี่ย บิดตัว ทำไงดี บิดตัวแล้วก็เหลี่ยมๆนิดนึงตรงนี้พอ ให้ลูกค้าเอียงหัวไปด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ลากลงมาก็ตัดเหลี่ยมๆนิดเดียว จะทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหมหนึ่งยืด สองไดหนีบ ไม่อยากยืด มีแค่นี้ ท้ายทอยเนี่ยทำไง เทคนิคทำไม่เป็น มันจะไปยากอะไรเนี่ยเอาฟันปลามาก็สับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองเนี่ยตรงนี้สับเลย ท้ายทอยมันหนาเนี่ย สับเลย เนี่ยสับ เอาเนื้อผมออกที่มันหนาๆอยู่ที่อยู่ท้ายทอยดึงมันออกมา ดึงออกมาหมายความว่า get out volume ก็คือใช้ฟันปลานะสับท้ายทอยง่ายๆนะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยนะ ประมาณนี้ นะ ยกขึ้นสับ สับ ให้ปลายมันบางผิวอ่ะ มันไม่มีทางเลือกอื่นทำไม่เป็น สับมากก็ไม่ดีมันฟุ้ง ฟุ้งหมายความว่ามันจะฟูหนักกว่าเก่าอีกเพราะฉะนั้นก็เอาเฉพาะจุดที่เรา พื้นที่มันแคบท้ายทอยเนี่ย นะถ้าเราชำนาญเทคนิคแล้วก็ใช้เทคนิคเอา ชำนาญเทคนิคก็ใช้เทคนิคเอา สไลด์ back scissor ตรงเนี้ย back ทำให้มันบาง นะ พอเราทำเทคนิคแล้วมันจะได้ง่ายหวีง่ายใช้ชีวิตง่ายขึ้น ถ้ามีคนละครึ่งอะเจ๋วเลย ทำสีต่ออีก Black scissor ไป นะ พอทำสีใหม่ก็สวยแล้ว ทรงนี้ ทำพวกบอลทองก็ได้ บอลมนก็ได้พวกนี้ แต่โกกดำไม่โกกนะรุ่นนี้ไม่เอาไม่ชอบ
เพราะว่ามันไม่ดำพอขึ้นมาแล้วมันก็
ไม่อยากดำอ่ะ
ไม่สีมันก็ไอ้นี่ไง พอสีดำพอขึ้นมาใหม่มันดูไม่น่าดู
ใช่ ใช่ เอาง่ายๆรับลิปสติกทาลิปสติกสีแดงอ่ะแล้วใส่แล้วผมดำก็ตลกดี ดูไปอีก คนใกล้ตัวที่วิ่งหนีหมดอ่ะ ทำไมดุจังเลยวะ นั่งเฉยๆยังดุเลย ยิ้มมาทีหนึ่งค่อยโลกสดชื่นขึ้นมาหน่อย อย่างเงี้ย สไลด์เนี่ย slicing นะเราตัดหาความยาวเสร็จแล้วก็ slicing ถ้าเราชำนาญแล้วตัดหาความยาวแล้วสไลด์ไปด้วยก็ได้ นะแต่ถ้ามัน advance เกินไปถ้ามันเทคนิคมันเยอะแยะไปหมดนักเรียนตามไม่ทันทำไม่ได้ อันนี้ช่างใหญ่ก็สอนทั้ง basic มั่ง advance มั่งเทคนิคมั่งปนกัน ตัดไปก็คุยกับลูกค้าไปถ้าเรามั่นใจนะ ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปคุยเดี๋ยวมันลืมทรง เข้าใจไหม ภาษาอีสานเรียกว่าลืมข่าว ลืมข่าวหมายความลืมข้อความ ที่คุยกันไว้ เมื่อสักครู่เนี่ย ไฟบังคับมันต้องยืนแล้ว เสร็จแล้วทรงบ๊อบทุยกลางเทนิดๆภาษาอังกฤษก็เรียกว่า slope bob นะ โยกแล้วโยกอีก ในทรงเนี้ยมันถึงจะเห็นทรงที่ชัดเจนเห็นความทุยไหมครับลูกค้า เห็นไหมความทุยอยู่นี่ เดี๋ยวจะตัดผมว่าช่างใหญ่ก็ จองคิวล่วงหน้าเข้ามานะ ช่องทุกช่องทางออนไลน์ก็มีทั้ง Facebook Fanpage กับเดอะซาลอน Line แอด Line OA มี at sign นำหน้านะ ชื่อว่า กะเสียมนั่นเอง KASEM อ่านว่ากะเสียม ชื่อจริงของช่างใหญ่นั่นแหละ Line แอด นะ แล้วก็ ใจร้อน ก็โทรจองมาเลยเบอร์โทรศัพท์ 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะ วันนี้ขอบคุณลูกค้ามากขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ
ถูกค่ะ
ที่หายเจ็บหายป่วยขอให้หายเจ็บหายป่วยนะเดือ
ช่างใช่ไหมคะ
ทั้งคู่เลยนะอวยพรตัวเองด้วย <laughs>